เออนั่นคุณพ่อทำอะไรครับ
พ่อเขาจะเอาน้ำซุปเนี่ยกลับไปกินที่บ้านนะสิ
ฮะ เอาน้ำซุปกลับบ้าน จะให้พ่อแพทเลิกทำนิสัยกันแบบนี้ หรือว่าจะเลิกกับพี่
นี่พี่ทิกเกอร์ พี่จะเลิกกับแพท เพราะแค่เรื่องที่พ่อแพทเทน้ำก๋วยเตี๋ยวใส่ถุงกลับบ้านเนี่ยนะ เอ่อพ่อคะ นี่พ่อจะเอาน้ำก๋วยเตี๋ยวใส่ถุงทำไมคะ
ก็น้ำมันอร่อย พ่อเนี่ยจะเอากลับไปผสมกับข้าวที่บ้านกิน
เออถ้างั้นเดี๋ยวหนูสั่งให้พ่อใหม่แล้วกันนะคะพ่อจะได้ไม่ต้องห่อของเหลือแบบนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สั่งใหม่นะมันก็เปลืองตังค์ แค่นี้ก็พอแล้ว
นี่ครับข้าวก๋วยเตี๋ยว ผมจ่ายตังค์เสร็จแล้วกลับบ้านกันเลยหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เออนั่นคุณพ่อทำอะไรครับ
อืม พ่อเขาจะเอาน้ำซุปเนี่ยกลับไปกินที่บ้านนะสิ
ฮะ เอาน้ำซุปกลับบ้าน
ใช่ อืม
แพท เดี๋ยวแพทกับพ่อกลับบ้านเองเลยนะ พี่มีธุระต้องไปทำต่อ
อะธุระอะไรอ่ะพี่เดี๋ยวพี่ทิกเกอร์ พี่ทิกเกอร์เดี๋ยวสิ พี่ทิกเกอร์พี่ทิกเกอร์เดี๋ยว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 สิ พี่จะไปทำธุระที่ไหน
แพท ไม่ต้องตามพี่มานะ
เอ้าแล้วนี่พี่เป็นอะไรจู่ๆพี่ก็เดินออกจากร้านดื้อๆแบบเนี้ย
แพท นี่แพทยังจะถามอีกเหรอ เมื่อกี้เนี่ยพ่อแพททำอะไร ห่อน้ำก๋วยเตี๋ยวกลับบ้านงั้นเหรอ
อ๋อนี่สรุปว่าที่พี่เดินไม่พอใจออกมาเนี่ย เพราะแค่พ่อแพทเทน้ำก๋วยเตี๋ยวใส่ถุงกลับบ้าน แค่เนี้ย
ใช่ พ่อแพททำอะไรไม่ไว้หน้าพี่เลยนะ ไม่อายคนอื่นเขาหรือไง คนเขามองทั้งร้านน่ะ
แล้วไงอ่ะ
แล้วไงเหรอ แพท พี่เป็นถึงผู้จัดการบริษัท คนอื่นเขาเห็นเขาจะคิดยังไงที่พ่อแพทห่อน้ำก๋วยเตี๋ยวกลับบ้านแบบเนี้ย
พี่ทิกเกอร์ คนอื่นเขาไม่ได้รู้จักพี่สักหน่อยทำไมพี่ต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่ด้วย
เรื่องใหญ่สิแพท เพราะพี่อาย พ่อแพททำอย่างคนที่มีเงินน่ะ
คนอื่นจะคิดยังไงก็ช่างแต่พ่อแพทไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
แต่พี่ไม่ชอบ ถ้าแพทจะมีพ่อแบบนี้ พี่ว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ยคงไปด้วยกันยากแล้ว
พี่ทิกเกอร์พี่มีเหตุผลหน่อยสิ
นี่แหละเหตุผลของพี่ แพทเลือกเอาแล้วกัน จะให้พ่อแพทเลิกทำนิสัยกันแบบนี้ หรือว่าจะเลิกพี่
นี่พี่ทิกเกอร์ พี่จะเลิกกับแพท เพราะแค่เรื่องที่พ่อแพทเทน้ำก๋วยเตี๋ยวใส่ถุงกลับบ้านเนี่ยนะ
มันไม่ใช่แค่เรื่องห่อน้ำก๋วยเตี๋ยวกลับบ้านนะแพท แต่มันเป็นเรื่องหน้าตาพี่ด้วย
โอเค ถ้าพี่จะห่วงหน้าตาของพี่ก็ตามใจพี่เลย แต่แพทจะไม่ให้พ่อแพทเปลี่ยนอะไรเพื่อพี่เด็ดขาด
ได้ ถ้าแพทจะเลือกแบบนี้นะ งั้นเราเลิกกัน
พี่นิก้า พี่นิก้า
พ่อต้องขอโทษนะลูก ที่พ่อเนี่ย ทำให้แพทกับแฟนนี่ต้องเลิกกัน
พ่อไม่ต้องขอโทษแล้วค่ะ มีแฟนงี่เง่าแบบนี้ เลิกไปก็ดีเหมือนกัน ไปค่ะพ่อ เดี๋ยวเราเรียกแท็กซี่กลับบ้านก็ได้เนาะ
สวัสดีครับผู้จัดการ ได้ข่าวว่าเลิกกับแฟนแล้วเหรอครับ
แกรู้ได้ไง
ผมเห็นแฟนผู้จัดการเนี่ยลงสตอรี่ว่าเลิกกัน แต่ดูเหมือนผู้จัดการดูไม่ค่อยเศร้าเลยนะครับ
ฉันจะเศร้าทำไม ก็ในเมื่อฉันเป็นคนบอกเลิก อีกอย่าง คนอย่างฉันเนี่ยนะ หน้าที่การงานก็ดี หน้าตาก็ดี ถ้าจะมีแฟนใหม่ตอนไหนเนี่ย ก็มีได้ตลอด
โห แบบนี้ก็ดีเลยครับ เนี่ยเพิ่งมีเด็กฝึกงานเข้ามาใหม่ ทั้งสวยหุ่นดี ผิวเนี่ยขาวจั๊วเลยครับ ถ้าผู้จัดการอยากได้เนี่ย เดี๋ยวผมติดต่อให้ แต่แลกกับ การเลื่อนขั้นให้ผมเป็นผู้ช่วยผู้จัดการนะครับ
เฮ้อ แกนี่ คนอย่างฉันอะนะ ถ้าจะหาแฟนใหม่อะ ไม่จำเป็นต้องพึ่งแกหรอก ถ้าแกจะมาแค่เรื่องแค่นี้นะ กลับไปไป
เดี๋ยวก่อนสิครับผู้จัดการ อีกเรื่องหนึ่ง พรุ่งนี้ท่านประธานให้ผู้จัดการเนี่ยไปขายงานให้กับลูกค้า ท่านประธานบอกว่าเป็นลูกค้า วี ไอ พี เลยนะครับ
เออ ฉันรู้แล้ว ท่านประธานเมลบอกฉันแต่เช้าแล้ว
แต่งานเนี้ยท่านประธานบอกว่าถ้าผู้จัดการดิวมาได้ ได้ค่าคอม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ระดับฉันแล้ว สบายมาก ครับท่านประธาน ผมมาถึงที่ที่นัดลูกค้าไว้แล้วครับ ได้เลยครับ ยังไงเดี๋ยวผมรายงานให้ท่านประธานทราบอีกทีนะครับ แพท
พี่ทิกเกอร์ พี่มาทำอะไรที่นี่คะ
พี่ต่างหากที่ต้องเป็นคนถามว่าแพทกับพ่อเนี่ยมาทำอะไรที่นี่
แพทพาพ่อมาทำธุระค่ะแล้วพี่ล่ะคะ
ทำไมพี่ต้องบอกแพทด้วย ลืมแล้วเหรอ เราเลิกกันแล้วนะ
แพทไม่ได้ลืมหรอกค่ะ แต่ก็เห็นว่าพี่ถามแพทก็เลยตอบตามมารยาทแค่นั้นเอง
อ่ะอ่ะ พี่จะบอกให้กันนะ พี่มาพบลูกค้าที่นี่ พอดีว่าบริษัทพี่ไว้ใจให้พี่มาพบลูกค้า วี ไอ พี ทีนี้เห็นหรือยัง ว่าตำแหน่งหน้าที่การงานของพี่เนี่ยมันระดับไหน ทำไมพี่ถึงต้องเลิกกับแพท
พี่ไม่ต้องพูดเรื่องนี้หรอกค่ะแพทไม่อยากฟัง เลิกก็คือเลิกแพทไม่ได้อะไรกับพี่แล้ว
<laughs> ไม่ได้อะไรเหรอ พี่ต่างหากที่ต้องบอกว่าพี่ไม่ได้อะไรเพราะพี่ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว มีแต่แพทนั่นแหละ ที่เสียผู้ชายที่สมบูรณ์แบบอย่างพี่ไป
ผู้ชายที่สมบูรณ์แบบสำหรับแพท ก็คือพ่อคนเดียวเท่านั้นค่ะ
พ่อที่ไม่มีตังค์จนกระทั่งต้องห่อน้ำก๋วยเตี๋ยวกลับไปกินที่บ้านนี่นะ
พี่ทิกเกอร์
ช่างเขาเถอะลูก ถ้าเขาอยากพูดอะไรก็ปล่อยเขาไป ถ้าเขาสบายใจ
นี่พี่ก็เสียเวลาคุยด้วยมานานมากแล้ว ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ
ไปเถอะค่ะพ่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนัดคุยงานกับลูกค้าไว้ที่นี่ครับ
อ๋อ คุณเป็นตัวแทนจากบริษัท บี เอส ซี ใช่ไหมคะ ที่ลูกค้านัดไว้
ใช่ครับ
อ่าลูกค้าจองโต๊ะไว้แล้วนะคะ พอดีว่าลูกค้าเป็นแขก วี ไอ พี ของที่นี่ ลูกค้าฝากมาบอกด้วยนะคะว่าถ้าคุณจะทานอะไรให้แจ้งทางร้านได้เลยค่ะ
โอ้โห งั้นเหรอครับ งั้นผมรบกวนขอเมนูได้ไหมครับ
นี่ค่ะเมนู เดี๋ยวรอลูกค้า วี ไอ พี มาแล้วฉันจะออกมารับออเดอร์ทีเดียวนะคะ
พี่ทิกเกอร์
แพท นี่แพทกับพ่อตามพี่มาเหรอ
แพทกับพ่อไม่ได้ตามมาค่ะ แค่เราสองคนมีธุระที่นี่เหมือนกัน
ถ้าจะเข้ามาขอน้ำซุปน้ำแกงแล้วก็ ไปขอร้านข้างทางนู่นไป ที่นี่เขารับแต่ลูกค้า วี ไอ พี เท่านั้น
เธอเป็นเจ้าของร้านเหรอ ถึงมีสิทธิ์มาไล่คนอื่น
ผมไม่ใช่เจ้าของร้านหรอกครับ แต่คุณพ่อก็ไม่มีสิทธิ์เข้ามาในร้านนี้
ทำไมจะไม่มีสิทธิ์คะ ในเมื่อคุณพ่อของฉันก็เป็นลูกค้า วี ไอ พี ที่นี่เหมือนกัน
แพท ถ้าพ่อแพทเป็นลูกค้า วี พี นะ พี่ก็เป็นลูกค้า เอ็ม วี พี แล้วแพท
อ้าว คุณแพทคุณตีมาถึงพอดีเลย สวัสดีค่ะ
เออ นี่ คุณรู้จักสองคนนี้ด้วยเหรอครับ
อ้าว คุณไม่รู้จักคุณตีเหรอคะ นี่แหละค่ะ แขก วี ไอ พี ที่จองโต๊ะไว้ คนที่คุณนัดไว้นะคะ
ฮะฮะ มันจะเป็นแบบนั้นได้ไงอ่ะ นี่ พ่อแพทเป็นลูกค้า วี พี บริษัทพี่เหรอ
แพทก็เพิ่งรู้นี่แหละค่ะ ว่าพี่ทำงานให้บริษัทที่มาดีลงานให้กับคุณพ่อ
ไม่จริงอ่ะ เป็นไปไม่ได้ วันก่อนพ่อแพทยังห่อน้ำก๋วยเตี๋ยวอยู่เลย วันนี้จะกลายเป็นลูกค้า วี พี ได้ไง
ก็ใครใช้ให้เธอมาตัดสินฉันแค่ด้านเดียวเองล่ะ แค่ฉันเอาน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวกลับมากินที่บ้าน นั่นก็ไม่ได้แปลว่าฉันไม่ได้มีตังค์เสมอไปหรอกนะ
ไม่จริงอ่ะ ยังไงฉันก็ไม่เชื่อ
ฮัลโหลว่าไง คุณเจอลูกค้า วี ไอ พี หรือยัง
ท่านประธานครับ ลูกค้า วี พี ที่ท่านประธานให้ผมมาเจอเนี่ยชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อคุณตี ยังไงผมฝากคุณปิดดีลมาให้ได้ด้วยนะครับ
เออ <laughs> คุณตี
เอาไงดีล่ะคะคุณพ่อ คุณพ่อจะร่วมงานกับบริษัทนี้ไหมคะ
แพทว่าไง พ่อก็เอาอย่างนั้นแหละลูก
ไม่รู้สิคะคุณพ่อ หนูรู้สึกว่า หนูไม่ชอบทัศนคติพนักงานบางคนในบริษัทนี้อะ หนูชักจะ ไม่อยากร่วมงานกับบริษัทนี้แล้วสิ
ไม่ได้นะแพท ถ้าพ่อแพทปฏิเสธอ่ะ ท่านประธานเอาพี่ตายแน่
ช่วยไม่ได้นะคะ พี่ก็เคยปฏิเสธแพทด้วยเหตุผลโง่ๆไม่ใช่หรอ คราวนี้ทำไมแพทจะปฏิเสธพี่ไม่ได้ล่ะคะ ไปเถอะค่ะคุณพ่อ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนแพทคุณตี เอ้ย โถ่ย แล้วฉันจะบอกท่านประธานไงวะเนี่ย เฮ้ย ประธานอะไร โอ้โห